ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jomyut Voice Manga อัจฉริยะผู้มีชีวิตจำกัด ตอนที่ 44 อ๋อแล้วก็ตอนนี้เนื้อหารุนแรงนิดนึงนะ ลัทธิเปลวเพลิงโลหิต
ยา
เอาจริงสินะ หัวหน้า
จงหนีไปซะ แล้วมีชีวิตรอดให้ได้ พวกเราจะไปพบกัน ที่ตระกูลดาบสวรรค์
พวกเราต้องข้ามแม่น้ำ นั่นไงล่ะ
เจ้าหมายถึง เรือชมดอกไม้นั่นน่ะเหรอ
ใช่ขอรับ พวกเราต้องข้ามแม่น้ำ
เออ มาตรงนี้หน่อย มาตรงนี้หน่อย มาตรงนี้หน่อย
มาจริงแฮะ หืม พวกเขาเป็นเด็กที่มาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงหรือเปล่านะ พอลองสังเกตดูแล้ว ทุกคนคงได้รับการฝึกมาดีสินะ ดูเหมือนว่าพระสงฆ์ชราองค์นี้ ต้องการร่วมเดินทางกับพวกเราสินะ นักสู้งั้นเหรอ มาจากนิกายไหนกัน เขาอุทิศตนให้กับการฝึกฝนทางจิตใจ เพราะฉะนั้นเขาจักไม่สามารถที่จะตอบรับการท้าทายได้ พวกเราขอให้เธอเข้าใจด้วยนะ
นี่เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร
ดูน่าสนุกดีแฮะ ยังไงซะ ก็เริ่มเบื่อๆอยู่แล้วด้วย ขึ้นมาสิ และแน่นอนจะเอามาขึ้นมาด้วยก็ได้นะ ข้าคือฮวอยดำ ผู้มีพรสวรรค์ จากพันธมิตรศิลปะการต่อสู้ วิชาศิลปะการต่อสู้ของข้า เรียกว่าวิชาดอกไม้ดาบ พันธมิตร ศิลปะการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ กลุ่มของนางร่วมกับลัทธิเปลวเพลิงโลหิต และเผ่าดาบทรราช เป็นส่วนหนึ่งของ13นภา ที่แท้ ก็เป็นการรวมกลุ่ม ยอดฝีมือรุ่นเยาว์ของพรรคอธรรมสินะ นายดูเหมือนจะเป็นนักศิลปะการต่อสู้ จากป้อมปราการรกร้างนะ แล้วเหตุใดเจ้าถึงรีบร้อนข้ามแม่น้ำอย่างนั้นล่ะ กลุ่มลัทธิเปลวเพลิงโลหิตกำลังอาละวาดอยู่ไม่ไกล และพวกเราก็หนีมาในขณะที่กำลังฟังคำสอนธรรมะ ดังนั้นป้อมปราการรกร้างจึงเกี่ยวข้องกับ13นภาสินะ ตอนนี้เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วแฮะ ว่าแต่เจ้ารู้หรือเปล่าล่ะ พวกปีศาจดูดเลือดพวกนั้นน่ะ กลัวว่าพวกตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะหนีไปได้นะสิ แต่ฉันก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะ ว่าจะมีพระจากเส้าหลินติดมาด้วยนะ ได้เวลาแล้วสินะ นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดเลยล่ะ ในการทำให้ผู้คนเงียบน่ะ
อมิตาพุทธ
นายดูไม่ค่อยกลัวเลยนะ ช่างหยิ่งยโสจริงๆ งั้นพวกเรามาเริ่มต้นการนองเลือดกันเถอะ อ้ายยาพวกมันไม่สนใจชีวิตผู้คนเลยสินะ วิชาดาบมากวางอีกอะเอ๊ะ นี่มันฮะ
หยุด
เห่าหอนได้แล้ว
เป็นไปได้ยังไงกัน การใช้ดาบแบบนั้น เธอน่ะเป็นคุณหนูตระกูลซิงแห่งพันธมิตรศิลปะการต่อสู้เลยนะ นี่เจ้าไม่กลัวผลกระทบที่จะตามมาเลยงั้นเหรอ
แล้วยังไง พวกเจ้าเป็นคนพยายามฆ่าพวกเราก่อนไม่ใช่งั้นเหรอ ดังนั้นพวกแกน่ะ ควรกังวลเกี่ยวกับการตอบโต้ของป้อมปราการลกล้างมากกว่านะ พวกเราจะมุ่งหน้าไปทางเหนือก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับพวกแก
เออ
ดังนั้นพวกแกไปพายเรือซะ
ข้าบอกแล้วไงว่านางน่ะ คือดอกไม้แห่งตระกูลซองนะ นี่เจ้าไม่รู้งั้นเหรอว่าเธอคือใคร
หืม พวกเรายังไม่ได้แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการสินะ ข้าคืออัจฉริยะอัศนีบาท สังกัดหน่วยมากวางอีก
ฮะ อัจฉริยะอัศนีบาทแห่งป้อมปราการลกล้าง ผู้ที่มีพรสวรรค์สูงสุดของป้อมปราการลกล้างอย่างนั้นเหรอ คนที่ฆ่าผู้อาวุโสของเผ่าดาบทรราชอย่างนั้นเหรอ
โยก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 44 พูดเร็วนิดนึง <laughs> ผมพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาตอนไหน แล้วก็ ตอนนี้ติดทำเรื่องอื่นอยู่ พอเรื่องนี้มาก็ เหนื่อยค่อนข้างจะเหนื่อยมากเลย เพราะว่าบ้านผมมันเสียงมันเข้าอ่ะ เสียงอะไรมันเข้าก็เลยต้องไปอยู่ในห้องที่แบบไม่มีเสียงรบกวนเข้าอ่ะ แต่สุดท้ายก็มีเสียงเข้าอยู่ดี <laughs> เสียงรถเสียงอะไรเวลามาทีก็ต้องหยุด มาทีก็ต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำนานนิดนึงนะ แล้วก็เปิดแอร์หรือเปิดพัดลมไม่ได้ด้วย เพราะว่าเสียงมันเข้า เวลากดตัดเสียงรบกวนอะเสียงมันดังซีดอะไรของมันไม่รู้อะพอไม่เปิดตัดเสียงรบกวนก็เสียงก็แปลกอีก ก็นั่นแหละ เสียงมันเข้าอ่ะ เอ้ย แล้วคลิปอื่น คือกำลังทำอยู่แล้วแบบต้องทำแบบนั้นน่ะ ก็คือถ้าทำแบบเมื่อก่อนน่ะ ก็คือจะเปิดพัดลมไว้นิดนึง แต่ตอนนี้คือเปิดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคุณภาพคลิปมันจะตกเอา แล้วก็ผมยังไม่ได้ซื้อไมค์ด้วย เพราะว่าเท่าที่ไปศึกษามาอย่างน้อยต้องแบบไมค์มีราคานิดนึงอ่ะ สัก 1,000-2,000 ถึงจะใช้งานได้ ซึ่งยังไม่ได้เงินจาก YouTube เลย แล้วตอนนี้ก็ต้องเอาเงินไปเลี้ยงแมวกับค่ากินด้วยก็เลย <laughs> ไม่มีเหลือ ก็นั่นแหละ ถ้าใครอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนได้ที่ทิมมี่เลยนะ ใต้คลิปเลย แล้วก็เสียงบางอย่างไม่สามารถตะโกนเสียงดังได้นะ อย่างเช่นฉากแบบฉากตะโกน ฉากต่อสู้ ฉากอะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันจะรบกวนข้างบ้านเขา ก็นะ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวรอได้เงินจาก YouTube แล้วก็ซื้อคอมก่อน แต่ว่าไม่รู้จะ พอหรือเปล่านี่สิ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวผ่อนเอาแล้วกัน สำหรับวันนี้ไปละ บาย ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ YouTube จะช่วยดันคลิปขึ้น ก็เอาจริงพูดยาวๆก็ คนดูน่าจะไม่จบแหละ แต่ว่า เฮ้ยไม่รู้อะอยากบ่น ไปละ บาย